ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการใช้งานอุปกรณ์สำนักงานนะคะให้เหมาะสมกับงานต่างๆนะคะซึ่งในปัจจุบันนะคะมันก็จะมีงานที่เกิดในเรื่องของความหลากหลายในการทำงานนะคะซึ่งในสัปดาห์นี้ในบทที่5นะคะก็คือจะเป็นวิธีการใช้งานอุปกรณ์ ในสำนักงานนะคะซึ่งเราจะแบ่งออกเป็นงานต่างๆนะคะด้วยกันทั้งหมด3งานนะคะก็คืออันแรกก็คือจะเป็นการบอกถึงวิธีการใช้งานอุปกรณ์สำนักงานที่เกี่ยวข้องกับงานธุรการนะคะแล้วส่วนที่2ก็คือจะเป็นวิธีการใช้งานอุปกรณ์สำนักงานนะคะที่เกี่ยวข้องกับงานเกี่ยวกับในเรื่องของการผลิตเอกสารนะคะแล้วก็งานสุดท้ายก็คือจะเป็น วิธีการใช้งานอุปกรณ์สำนักงานนะคะที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารนะคะเพราะในสำนักงานเกือบทุกแห่งนะคะเราจะต้องมีความเกี่ยวข้องในการทำงานแล้วก็เราก็ต้องมีการเรียนรู้ถึงวิธีการใช้งานที่ถูกต้องนะคะเพื่อให้นักศึกษาหรือผู้ที่สนใจนะคะสามารถเลือกใช้วิธีการใช้งานของอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับงานนั้นๆนะคะพร้อมจะไปเรียนรู้กันแล้วยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้ด้วยกันเลยค่ะ